ฉลอง30,000ในเพจค่ะพี่น้องค่ะมาจ้ะ แซ่บนัวกับข้าวปุ้นนะจ้ะฉลองเนาะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วจ้ะเด้อ มักกะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ้ะ แนะนำบ่อยากเฮ็ดคือข่อยเด้อจ้ะเด้อ แข็งตายบ่รู้เรื่อง สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า แม่นหยังล่ะพี่น้องข่อย คักแท้ข่อยคักแน่แท้ มื้อนี้เปลี่ยนกษัตริย์เด้พี่น้อง ท่ามกลางหิมะตก เพีย อิหยังล่ะพี่น้อง <laughs> ไวน์ค่ะไวน์แดงค่ะ มาเด้อจ้ะเด้อวันนี้สาวเดือนได้ข้าวปุ้นค่ะพี่น้องข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าทรงเครื่อง ใส่ปลาหมึกแล้วก็กุ้งค่ะพี่น้องค่ะท่ามกลางหิมะตก <laughs> อย่ามาหาเลียนแบบกันเด้อ ข่อยเอาแซ่บเอานัวเอาม่วนเอา หัวไปค่ะพี่น้องวันๆ <laughs> ผักข่อยก็หลายหลายบ่พี่น้องละอัน เพิ่นถือหิมะเพิ่นสลบสไลหนาววะ ผักขาข่อยกับผักโหระพามาค่ะพี่น้อง บรรยากาศหิมะตก กับข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดก <laughs> มาหาเลียนแบบข่อยเด้อ เป็นไข้เป็นหวัดเด้อจ้ะ มาพี่น้องแซ่บๆเอาบรรยากาศ เหลือนเขียว แซ่บน้ำข่อยพี่น้อง เมื่อกี้ตกบักงามมันก็ อันนี้เราตกแบบว่า ค่อยๆนิดนึง ได้บรรยากาศมันจ้ะ ค่ะ บ่ต้องถามความหนาวพี่น้อง หนาวแน่นอน <coughs> เด้อจ้ะ กล้องข่อยก็ทนน้ำอยู่จ้ะ หิมะตกใส่แล้วก็สิพึบๆเด้อพี่น้องเด้อ แบบ มาจ้ะ แซ่บนัวได้ทุกที่แล้วค่ะ ปลาหมึก นี่มากินข้างบ้าน หม่องเก็บฟืนมาจ้ะ งาม เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ มันบีบมะนาว ผักข้อยตั้งแต่หิมะพี่น้อง <laughs> ทั้งมือทั้งสองก็ <laughs> มีมะถั่วด้วย กระชาย แซ่บ ฉลอง 30,000ในเพจค่ะพี่น้องค่ะ มาจ้ะ แซ่บนัวกับข้าวปุ้นนะจ้ะ ฉลองเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วจ้ะเด้อ มักกะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ้ะ ถ้าบ่มาฮอดตอนนี้ก็เลยพี่น้องสนับสนุนนี่แหละจ้ะ จนมีคนรู้จักเฮ็ดมาหลายปีอยู่จ้ะ ฉลองนำข่อยค่ะพี่น้อง กับหิมะตก <laughs> แนะนำบ่อยากเฮ็ด เฮ็ดคือข่อยเด้อจ้ะเด้อ แข็งตายบ่รู้เรื่อง <laughs> ข่อยอยู่โดน ข่อยอาจสิชินจักหน่อยล่ะเนาะ บ่ค่อยหนาวเท่าใด แต่ก็หนาวอยู่ค่ะ ข่อยอยู่นี่ 4-5 ปีแล้วพี่น้อง โหระพามา มื้อเย็น ตอนนี้0องศาค่ะ หิมะตก0องศา01องศา ดึกๆลบค่ะ หนาว ชมบรรยากาศหิมะตก <laughs> ลืมปากกา <laughs> มือก็เย็นเลยเนาะลืมถุงมือ <laughs> ผักชีค่ะ สลัดค่ะ เป็นหิมะหมดแล้ว ข้าวปุ้นซาวหิมะ มาจ้ะ พอกินพอไปค่ะหนาว ตกแห้งพี่น้องบ่ หยอดฮอดปลายนิ้ว <laughs> แข่งมาราธอนก่อนมือเย็นเนาะ แอบมือใส่กระเป๋า เย็นแขว <laughs> มือก็ยังแข็งเลยพี่น้อง เดี๋ยวได้บรรยากาศ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ เป็นกำลังใจ <laughs> มา มาลากเนาะ สมัยมันหนังแล้ว <laughs> แก้วไว้ค่ะ น้ำแข็งบ่ต้องเลยพี่น้อง ตะกรุบ บ้า คักค่ะ มีไวน์ป่น <laughs> เอาน้ำแข็งอันหิมะป่น เลิศเวอร์วังอลังการค่ะ ข้าวปุ้นใส่หน่อยๆนึงพี่น้อง กะว่าอยู่บ่โดนนะ มันหนาวเนาะ ทุกอย่างก็เริ่มแข็ง ฟ้าวไปมาจ้า หนาว ขาวบ่ละผัก ตกหว่างบ่ายๆค่ะ ตกหนักเลย ไปแล้วพี่น้อง หนาว เอาไปเล็มต่อข้างในก่อน แซ่บ มือแดงอะ แต่หิมะ สดจะค่ำ เย็นพี่น้อง น้ำ <laughs> กินต่อข้างในพี่น้อง ข้อยบ่ไหวแล้ว ข้อยหนาวมือ ตัวน่ะอุ่นอยู่จ้ะ แต่มือน่ะเย็นเลย มือแดง เปียก เอาพี่น้องจ๋า มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางยูทูบแล้วก็แฟนเพจด้วยจ้ะเด้อ สาวเดือนก็ฝากให้ทุกคนเขารับชมโดนๆนะเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจ ให้มีแฮงสู้จั่งซี้ล่ะจ้ะ หนาวก็ทน อยากได้วิวให้พาชมวิว หิมะตกสวยๆ พี่น้องจ๋า คนก็ย่างกายไปไกลมา อีมันนั่งเฮ็ดอิหยัง ไปละจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ